ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อว่าพี่นินิวนะคะ จริงๆแล้วคือพี่นินิวก็มีโอกาสได้บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมีก็เป็นเวลาเพียงแค่สามปีค่ะที่ผ่านมา แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะก็คือว่าวันนี้พี่นินิวก็เลยอยากเอาทิปที่ตัวเองได้บูชาแล้วทำให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ค่ะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง เผื่อสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายมูใหม่มือใหม่เลยนะคะ ก็จะมีทิปง่ายๆเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่พี่นินิวเริ่มต้นบูชาพระพิฆเนศก็คือมีเพียงแค่องค์เล็กๆแบบนี้เองนะคะ อืม องค์ป๊าป๊าน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งองค์แรกที่พี่นินิวได้บูชาก็จะเป็นปางนี้เลยค่ะ เป็นปางดักจูเซฟ เพราะว่าปางนี้นะคะป๊าป๊าท่านจะให้พรในเรื่องของการค้าการขายที่แบบว่าทะลุเป้าทะลุยอด เพราะว่าอาชีพพี่นินิวเนี่ยก็คือเป็นเซลล์นะคะ ก็เลยคิดว่าบูชาปางนี้เป็นปางเบื้องต้นที่เริ่มต้นในการบูชานะคะ และสิ่งที่พี่นินิวได้ลงมือบูชาทิปพิเศษมีทิปง่ายๆเพียงแค่สี่ข้อเองค่ะ นี่ค่ะอันแรก หนึ่งค่ะ เราจะมีคู่มือเล่มนี้ ซึ่งเป็นคู่มือที่ง่ายมากๆนะคะ เป็นบทสวดมนต์ แล้วก็บทสวดมันตราที่พี่นินิวสวดในทุกๆวันในเวลาสามปีที่ผ่านมานี้ แล้วก็พบว่าเป็นการสวดมนต์หรือบทสวดมันตราที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ราบรื่น ปราศจากอุปสรรค ขอพร แล้วก็เข้าถึงองค์พ่อได้อย่างง่ายดายจริงๆค่ะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่อยากทำ แต่องค์พ่อขอเพียงอย่างเดียวคือเราต้องทำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ ขอย้ำทุกวันค่ะ อันแรกสวดบทพระมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งบทพระมหาจักรพรรดิทุกคนน่าจะรู้จักดีเพียงแค่วันละเก้าจบ ถ้ามือใหม่ก็วันละสามจบไปก่อนก็ได้ เราค่อยเริ่มเป็นวันละเก้าจบ ข้อที่สองนะคะ ก็เราจะบทสวดบทคายตรีมันตราขององค์พ่อพระพิฆเนศเหมือนกันค่ะ ถ้าเริ่มต้นมือใหม่ก็ทุกวันวันละสามจบ หรือเก้าจบ ถ้าได้เก้าจบก็จะดีมากค่ะ แต่ขอทุกวัน หลังจากนั้นเมื่อเราสวดบทมหาจักรพรรดิเสร็จเก้าจบ สวดบทพระพิฆเนศคายตรีมันตราเสร็จแล้วเก้าจบ ให้ทุกคนตั้งจิตขอพรต่อองค์พ่อ เพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ขอแบบนี้ทุกวันจนกว่าพรนั้นจะสำเร็จ และที่ลืมไม่ได้ขั้นตอนที่สี่ ก็คือ หลังจากสวดมนต์ สวดมันตรา แล้วก็ขอพรเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะต้องไปกรวดน้ำลงพระแม่ธรณีนะคะ เพื่อส่งบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจสวดมนต์ สวดมันตรา ตั้งจิตอธิษฐานให้ถึงท่านเจ้ากรรมนายเวร ขออโหสิกรรม และให้เรานั้นได้รับพรแห่งองค์พ่ออย่างเร็วไวค่ะ เพียงทิปง่ายๆสี่ข้อ ขอให้เพื่อนๆมือใหม่ลองทำดูนะคะ แล้วทุกคนจะได้สัมผัสถึงความรักและความเมตตาแห่งองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ ใครที่ยังสวดไม่เป็นหรือต้องการบทสวดเพิ่มเติมสามารถติดต่อถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีแบ่งปัน แล้วก็แชร์ในเรื่องราวดีๆ ความรักแห่งองค์พ่อให้ทุกคนได้สัมผัสค่ะ ขอบคุณค่ะ